รเอลยใช่ใหญ่มากโตดสดส <c oughs> ถึงไรสตรอเบอรี่แล้วนะคะอันนี้คือเราเข้ามาเมื่อกี้เราก็ต้องเตรียมถังอะไรมาจากบ้านนะคะแล้วก็ต้องไปชั่งน้ําหนักถังก่อนนะคะว่าหนักเท่าไรนะคะแล้วก็จะจดไว้ใช่เขาจะจดไว้แล้วก็เเด เรามาถึงที่นี่แล้วจะมีเจ้าหน้าที่บอกเราว่าทีมของเราจะอยู่แถวไหนล็อกไหนก็ต้องเก็บแค่ล็อกนั้นห้ามข้ามไปล็อกอื่นโอ้นี่มีฝั่งนี้มีข้าเพาะชำไว้ค่ะแต่อันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะเก็บเองจะไม่เกี่ยวเขาจะไม่อนุญาตให้อันนี้เขาจะเอาไว้จำหน่ายมั้งดูสิใช่สวยมากเลยสวยมากเลแล้วก็ได้จะเก็บแล้วไปส่งออกอะไรพวกนี้ค่ะเนะคะเขาถามว่าพี่ตายอยู่ประเทศไหนคะเนี่ยบอกเลย ตอนนี้อยู่เมืองอุปซาลาประเทศสวีเดนนะคะมาทัวร์คอนเสิร์ตมาทัวร์คอนเสิร์ตค่ะแล้วก็วันนี้เป็นเป็นว,วันพักวันว่างเมือ่อวานก็ไปเที่ยวแล้วหนึ่งวันวันนี้ก็มาอีกหนึ่งวันอันนี้ใครเราจะเก็บฝั่งนี้กันนะคะก็จะเป็นส่วนนี้ที่เขาจะจัดไปให้กับแบบนักท่องเที่ยวหรือใครมาแล้วมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาเก็บเองได้ไม่ใช่ว่าใครเก็บได้เท่าไหร่แล้วเอาไปเท่านะั้นเ้อ คือเก็บได้เท่าไหร่ก็ต้องไปชั่งน้าหนักแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ตามน,น้ําหนักค่ะเราต้องเดินไปนู้นโอ้โหนทิมนั่น <c oughs> ไปหอดไก่แล้วโน้นเราหดนผ้ายัางเลยแล้วเย <c oughs> พึ่งเมื่อวานไปเดินเที่ยวที่เมืองอันนั้นมาโน้นย่างมองหนีโน้นผ้าย่างมื <c oughs> อเจ็บเท้าเลยเพราะว่าข้างๆงที่เป็นก้อนหินเมื่อวานเดินเป็นสิบกิโล ได้กลับถึงบ้านเป็นไงคะสลบ <c oughs> แทบ,บ <c oughs> ไม่อยากอาบนะแล้ววันนี้ก็มาเดินอีกแต่ว่าวันนี้มไม่ไม่หนักเบาๆตรงนี้โหสตรอเบอรี่เขาน่าเก็บมากเลยเดี๋ยวจะให้ชมมันมาลูกใหญ่แค่ไหนจะถายกล้องมาด <c oughs> ้วยจริงๆเห็นนะคะเนี่ยด้านข้างก็เห็นไหนอะเนี่ยด้านข้างก็เห็นนี่เหรอคะแต่เราต้องเปิดเราต้องเปิดหูเนี่ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะค่ะคนทางยาวไกลพี่คะ รออก่อนฝังข้างหน้านี่คือเขาเก็บไปกันหมดแล้วแล้วเขาก็จะเรียกไปด้ยเมืกเก่อกี้หนูโพสภาพนิ่งที่ไปที่เฟซหนูหนูโพสแต่ด้านหลังหนูบอกว่าแวะเจอสาวข้างทางนี่ค่ะขึ้นรถมาด้วยค่ะเก็บขึ้นรถมาด้วยค่ะเดินออกข้างทางอี นี่เขาเก็บมาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรีร่แล้วโอ้ยทางก็แบบว่าเดิน<ม>ดลำบากม,มากมลเลยเมื่อกี้ทางเป็นก้อนหินอนะันนี้เป็นดินเลยมา้ะเราจะต้องไปเริ่มสตาร์ทตรงไหนไี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเองนะคะว่าเราของเราอยู่ล็อกไหนกัน โรงเรือนเขาก็เยอะมากเลยเนาะโรงเรือนที่เขาปลูกปลูกสาหรับเก็บแล้วก็ไปขายส่งออกอะไรพวกนี้หัวอากาศดีมากใส่เสื้อนี่คือไม่ได้ร้อนนะคะใส่เสื้อนี่ยังหนาวนะคะหนาวต้องใส่เสื้อกล้ามข้างในด้วยค่ะ เรีนค่ะน่ารักมากนั่งกินเวยน่ารักมากเลยนั่งกิน้วยงเนคะคือคือยังไงพรเตงกืนหรฝั่งนี้ของเราอ๋อตังนี้ไม่ใช่ ทางให้พ oui, right? well, <N> <atrás> ี่สตยล็อกนี้อันนี้เราต้องเป็นอะไรนี่เลยได้ไหมคะโอเคบัวมีที่ตังโต๊ะก็ได้เดีว่ากอนไ้ยังไงก็เออตั้งของโต๊ก็ได้นั่นแหละมีคนเล็กๆข้างล่างไหนเนี่ยอ๋อไม่เที่ยวเอสโอเอาสโงไหนเราก็เอาไอ้ตัวสีสีส้มเนี่ยของเราไปวางไว้พี่สตยพี่สตยเก็บตรงนี้เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะแถวนี้เลย บอกก่อนบอกเลยนะคะขอเก็บเดี๋ยวขอชิมก่อนนะไหนขอดูชิมได้นแที่นี่ไม่ได้ฉีดนะเรงนี้ลูกใหญ่มากชิมก่อนชิมก่อนพี่แก้วพี่แก้วถือไหมเซฟี่ไลฟ์สี่ร้อยหรือถ่ายรูปแหลครับโอ้คุณสมบัติจุณข้ามได้ไงสองรูปถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้พี่แก้วถือไว้ก่อนอร่อยไหมบารหวานมาก ทานเ่ี้ทางตาดเก็บจากต้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงถ่ายก่อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนโอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยมานี่ๆๆมวลตัวมวลสวยยังไม่ใส่รักๆค่ะ ได้ไหมนะโอ้โะมก่มากแบแป้งไตเลยูกให่ไหมพี่พี่ตพี่ตเอาเอาที่้อนี้คือเข้ากากเลยนะคะไม่ไม่ต้องเก็บแต่ไม่ใช่พี่แตเอาเอาโชว์ในมือนี่นะคะ สวยอีกเรื่องหนึ่งโอเคสองสามนั่งไ่้เหรอเดี๋ยวเราค่อยถ่ายภาพนี่ทีหลังดีกว่า เท่าทั้งสามลูกเลยแต่ว่าลูกใหญ่มากพี่ดีเอาวางไห้นก่อนพี่นี่พี่ต่ายเนี่ยลูกนึงนี่ไะไพี่ไม่เก็บเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนี่ลูกก็เริ่มเลยอย่าพึ่งจะเย็นแย่ค่ะบอสกะแก้วถากระแก้วอยู่ไหนอยู่นี่เก็บไปเองเลยจะไปบอสเก็บแต่ลูกแรกๆล้วค่ะไม่อันนี้ก็มันเน่าแล้วนะนุ้ยเหรอนี่ไงพี่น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 ี่เต็มเลยนี่นี่ฝั่งเนี้ย เออเราไม่เก็บฝั่งนี้ไม่เก็บฝั่งเราก็วันอันนี้เขาก็จะมากันมีบางทีก็เป็นเด็กๆไม่รู้นั่งรถเมล์มาแล้วก็มาลงแล้วก็เดินตื้นมาจากไกลนี่เลยแล้วก็บางคนก็มาเป็นครอบครัวมากับลูกะพาเด็กๆมันก็เป็นกิจกรรมน่ พี่เต๋เจอให้เจอแต่ว่าจะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะมันเดโดเดโดสดจะบอกว่าสตรอเบอรี่ที่ลูกใหญ่มากหวานด้วยอ่ะเรามาค่ะลู้ไงพี่พี่เต๋อาตอโชว์หน่อยเป็นพวง เขาบอกว่าทำที่เกลือมาด้วยก็ได้แต่ว่าพอมาถึงแล้วเรามาชิมคือไม่ต้องจงิ้มเกลือเลยค่ะมันหวานอร่อยอร่อยที่มันสดใส่ยังไงทางใต้เออนี่ยเออนี่นี่ลูกใหญ่มันใหญ่เลยแต่ว่ามันอาจจะมีเปื่อย ไอเนี่ยลูกหนึ่งหนูเก็บเองเลยเนี่ยฝั่งนี้เต็มเลยอ๋อมันเน่าใช่ไหมเราต้องต้องต้องหมุนดูทุกมุมใครอยากเก็บสตรอเบอรี่กับพี่ต่ายมั้งคะเนี่ยเอาเน่า กำลังตั้งใจหาดูผ้าขาดแค่ไหเด้อตั้งใจหามากหนูเห็นแล้วลูกหนึ่งโอ้ยเลสอีกแล้วนี่อยากลูกเลสสิไม่มันนี่นี่นี่พี่ตายเนี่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 ยใต้นี่ใต้นี่เนี่ยหนึ่งอันนี้เหรอคะเออหนั่นาหนสองลูกแล้วเลสปลาแก้วปลาแก้วข้ามไปยังไงตั่ใหญ่แหลมสังพวงเลยสิอโอ้ลูกใหญ่มากเลยนี่นี่เนีมาดูหน่อยนี่ใหญ่จริงๆดูบนฝ่ามือเกือบเต็มเลยเนี่ย เจอเมื่อไหรเจออยู่งูพี่แก้วเดินข้ามต่อไปที่แบบนี้ไงเยอะแยะเลยเนี่ยเนี่ยเจออยู่แต่ว่าเ๋อไม่พี่แก้วฝั่งนู้นไม่ได้กฝั่งนี่ใช่ไหมพี่แก้วอีกฝั่งหนึ่งผสมผสานกันไปนะคะมันอาจจะไม่ได้มีลูกโตๆทั้งหมดใช่ลูกใหญ่แต่ว่ามัน สวดข้างบนแต่ข้างล่างมันเน่ากับนี่จะเก็บว่าได้เออเราเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตเนาะอากาศดีมากเลยค่ะที่นี่ถ้าอยู่ที่ที่เมืองไทยคือจริงๆเราไม่มีโอกาสได้ทำไปเก็บที่เชียงใหม่ก็จะไปก็ไม่ได้ไปสักที สองลูกเอ่าหนรไี่ไงลนะ่าน่าน่าน่าอ้ย่เาหือเปล่าเอใช่เออทำไมเราข้ามไปตั้งไม่ก็เก็บล็อกนะพี่ต่ายพี่ต่ายหนูขอทางนี้นิดนึงค่ะงหนั่งง่านั่จับอสับวะรดขึ้นมาให้นิดนึงใส่พับนี้ให้

ถ่ายภาพนี่เห็นเห็นแล้อีกคนี้บอว่าี้เหน้งสองโอเคโอเคอะปากเก็บต่อค่ถ่ายภาพนี่เหรอจะจรูปกลับบ้านเดี๋ยว ถ่ายเพราะพี่ตำลงเก็บเหรอพี่ใจเย็นนะมือหนูก็จะสั่นเองแม่อ่ก็มือถือโอเคโเคมือถือกล่องอะไรกัน เหนแนี้ตัวผ้าแมนอยู่บนนี่ใช่นั่นไงนี่ไงพวงนี้น่เสเนาเล่โอไม่นไม่เน่าเก็ก็จะไม่ได้แล้วมาเรื่อยๆไต่เก็บเรื่อยๆเก็บเพิ่เลยน่าอีกน่าไม่ต้องเอาไปนะพี่แต่ว่า กินร้อยหนึ่งนะค่าค่าเช่าหนึ่งค่าเข้าหนึ่งร้อยโคลนจะไดวเราต้องไปเสียค่าช่างตรงนี้อีกตรงนี้เลยปวดขา กินสำคัญป้าค่ะกินข้าวแรงแล้วสตรอเบอรี่ล้างปากบ่ตอนนี้ที่บ้านกี่สองทุ่มแล้วยสองทุ่มแล้วตอนนี้ที่นี่ประมาณสามโมงใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออที่นี่ใบสามต้องนับยอดกับพี่ใต่ได้ไงสามลูกแล้วน่ะห้าลูกเลยใต้กันอ่ะได้หรือไม่เปิดขึ้นโอ้ยเหยียบไปนี่จนเถอะเละ แก้วหนูมองไม่เห็นหนูเหยียบเละแล้วก็ตัวเองก็เหยียบอยู่ตรงนี้ <c oughs> อ่ะเก็บดีแล้วก็เลินไปแล้วมันก็จะเลอกตัวเองได้แบบนี้น,นั่นใงญ่ตั้งเยอะเออโอ้ยระวังน้ำพี่เขาบอกแล้วแต่ไม่ทันเพราะว่าต้นมันอยู่ติเตียติดกันกับต้นสตรอเบอรี่เราต้องให้ระวัง,ง <ừ> น,นิดนึงเออต้นหนามบานเพิ่นมันอยู่ติดบน ก็นั่งมองแล้วเราไล้อ่ะโอยแต่ตรงนี้เยอะเลยเก็บอยู่จุ่มเดียวก็ได้แล้วนี่ใช่อันนี้เหมือนสตรอเบอรี่ของแท้จริงรูกมันใหญ่มากลูกเล็กๆเหรอบางทีในพวงหนึ่งสี่ห้าลูกมันก็อาจจะมีลูกเล็กๆพี่ชายพิ่งจเดินมาตรงนี้เลยค่ะ masarap akong ใช,ใช่ค่ะก็เหมือนเราแต่จริงไปซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ซื้อได้มันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว,ว่าเรามาเก็บเองใ่ลใกล้ๆนีไม่ใกล้พอเรามาเก็บเองก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งก็ <c oughs> เหมือนเรามาซื้อสดๆที่ไร่ค่ะแต่ว่าเราต้องลงมา,าก็ทางบ้านก็แล้วทาง,ทาง,ทางข้าวอิ่มแล้วค่ะสตอเบอรี่ลากปากเลยสอบทุ่มแล้วก็เข้านอน ดีนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องเวยงานกันต่ออีกอลาเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าออกจากไรสอ,อร์เบอรีเราก็จะมีโปรแกรมกันต่ออีกเพ <laughs> <laughs> ราะที่นี่ยังมีมดืดโอเคบายไปแล้วเด้อฟันดีสูกห